ครับ ตอนนี้เราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่จากมะเขือเทศเชอรี่นะครับ ถ้าในกรณีที่เราปลูกแล้วตลาดมันมันเกินความต้องการตลาดเราก็ยังสามารถมาแปรรูปได้นะครับ อันที่หนึ่งที่เราทำได้ก็คือการอบแห้งนะครับ อบแห้งตรงนี้ก็คืออบอบแห้งแบบธรรมชาตินะ อันนี้ใช้ประมาณสามแดดนะครับ เพื่อลดต้นทุนการผลิต อันนี้ก็มาทำ เวลาเราชิมแล้วรู้สึกว่าจะหวานมากตรงนี้นะ เข้าใจว่าตัวนี้ไม่น่าหวานไม่ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบ บริกตอนนี้นะครับ อันที่สองที่เราทำได้ก็คือตัวนี้ เป็นพวก เข้มข้นนะน้ำเข้มข้นตรงนี้เราก็มาทำเป็นนะเอามาปั่นๆเสร็จแล้วก็ไปกวนเพื่อลดความร้อน ลดไอไอน้ำปริมาณน้ำลงมาเสร็จแล้วก็จะเหลือเข้มข้นตรงนี้ เราก็ไว้ทานเป็นเหมือนเหมือนแยมกินกับขนมปังตอนเช้าอะไรอาหารเช้าได้ครับ อันนี้ก็หวานนะครับ ตัวนี้ก็หวานเหมือนกันนะ อันนี้ยังยังไม่ได้วัดความหวานนะทั้งสองอันนี้ถ้าวัดความหวานโดยโดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นตัวนี้จะไม่ต่ำกว่ายี่สิบบริกครับ
อืม
ตัวนี้ที่ที่เคยเคยทำที่โรงงานมานะครับส่วนตัวนี้ผมว่าน่าจะขึ้นถึงสามสิบละตัวนี้นะ
หวานอะ อันนี้เหมือนเหมือนขนมหวานเลยอะ
อันนี้หวานมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้อ่าทางนางแบบเราลองชิมดูว่ามันหวานขนาดไหนครับ
นางแบบอีกแล้ว
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่าเชิญเชิญครับลองดูเอาเอาตัวนี้ด้วยครับ
ไม่ใช่นางแบบนะคะ แต่เป็นนักชิม
ไม่เชิญก็ชิมใช่ไหมอาจารย์
ไม่เชิญก็ชิม
เชิญชิม
อา เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
กินไปเยอะแล้วค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก นะลักษณะอย่างนี้นะครับ เราชิมแล้วรู้สึกว่ามันละลายในปากแล้วก็ดีอร่อยเพราะเปลือกอะไรนี่มันก็กินได้หมดนะครับ
อืม
ใช่ค่ะเนื้อมันแน่น
อันนี้ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยใช่ไหมคะ เราแค่ เราแค่อบอย่างเดียว
แค่
อบแห้งอย่างเดียว
อืม
เมื่อกี้เรา test กันก็ประมาณสิบเอ็ดแล้วครับ <laughs> แล้วมันแห้ง
ใช่ค่ะ
ถ้ามันแห้ง
แห้งลง
แล้วเนี่ยมันยิ่งหวานเพิ่มขึ้นไป
อืม
มัน
อีกอะ
ใช่
เพื่อนขึ้นมา
ฮะ
ๆ
อืม มันหวานมากเลยอะ
เพราะ เพราะมะเขือเทศ
หวานธรรมชาติเนาะ
มันเหมือนกับมะเขือเทศเชื่อมอะค่ะ มันหวานอย่างนั้นเลยอะ
ใช่ใช่ แต่เราเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะว่ามันหวานอยู่แล้วตรงนี้นะ
อืม
เพราะว่า เคย เอาปล่อยให้มันแห้งในต้นนี่ เคยเช็คหวานถึงยี่สิบแปดบิก
อืม
นะ
อืม
หมายถึงยี่สิบแปดบิกเพราะฉะนั้นตัวนี้นี่น่าจะแถวอยู่แถวแถวนั้นนะตรงนี้ส่วนตัวนี้น่าจะยี่สิบ
อืม
หวานหวานหวาน
กว่าๆตรงนี้นะครับ
เหมือนกินขนมหวาน
อ่ากินนะ
แล้วมาชิม
อืมเดี๋ยวเราลองชิม
อ่าอ่าอ่าลอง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 ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
แยมดู
มาแบ่งกันนะคะ
อุ๊ยเปิดไม่ได้อ๋อ ได้แล้วค่ะ
ชิม
มะเขือเทศเชื่อมอันนี้เอาเอาตรงนี้
นักชิมกิตติมศักดิ์ของเราโอ้โหมีแต่
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
อาได้ๆ
เนื้อมีแต่เนื้อทั้ง
ๆ ๆมีแต่
มีแต่เนื้อจริงๆ
นั้นเลยครับ
เนื้อ
อืมแต่เนื้อจริงๆ
เลยอะ
อือหือเนื้อมะเขือเทศ
เออเนื้อนี่
อ่า
ภาชนะ
เอาไปป้ายมะป้ายขนมปังใช่ไหมอาจารย์
อ่าไปป้ายกับขนมปังกินตอนเช้านี่อร่อยมากครับตรงนี้นะ
อุ้ย ไลโคปีน
อ่าอ่าอ่าเพราะฉะนั้นเราเราสามารถทำได้หลากหลายพอสมควรอ่าอ่าอ่า
อืม ไลไลโคปีนเข้มข้นเลย เดี๋ยวต้องขอดู
อืม
อืมอร่อยอะ
อันนี้ก็อร่อย
มันเหมือน
อือหือ
อ่
แยมอะ
อร่อยพร้อมกันเลย
าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อร่อยอะจิ
คนคนไม่รู้คิดว่าเหมือนซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
อืมใช่มันเหมือนเดี๋ยวว่าใช่
ไม่เหมือนซอสมะเขือเทศ
ๆมันเหมือนแยมเลยไง
ซอสมะเขือเทศแต่ไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินอันนี้อร่อยกว่าเยอะเลย
อืม อ่า
เอาใหม่นะ
อืม
อร่อย อร่อย
มันไม่
อร่อย
ค่ะ
เหมือน
มันเนื้อเยอะอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เพราะเคยอยู่โรงงานมะเขือเทศมาก่อน
ไม่เหมือนซอส ไม่เหมือนซอสมะเขือเทศเลย
มันไม่เหมือนกันเลยเออ
ไม่เหมือนใช่ไหมอืม
อ่า
มันเหมือนเป็นแยมเรียบร้อยไป
ใช่
ใช่ มัน
แล้วตอน
ๆเหมือนแยม
เหมือนแยมอันนี้เรา
นี้นะ
เลย
น้ำตาลเราก็ไม่ใส่ใช่ไหมคะ
มันไม่ใส่เหมือนกันเพราะมันหวานอยู่
โอ้โห
โอ้ดีจังเลย
แล้วอ่า
ดีจังเลย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เอออัน อันนี้กินแบบของคาว
ใช่
นี่แบบของหวาน
อ่า อ่
อืม
ดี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 มากเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเนาะ
อืม
อ่าตัวนี้เราสามารถแปลเป็น
อร่อยอะ
อร่อยอร่อย
ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าได้ในอนาคตนะ
ขอไปกินขนมปัง <laughs>
ถ้าเรามีการพัฒนาและทำเป็นแบรนด์เป็นอะไรอย่างจริงจังตัวนี้สามารถขายใน
<laughs> อืม อร่อยๆ
อืม
ตลาดได้
ที่ชอบคือไม่มีไม่มีน้ำตาลนี่แหละ
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ่า อ่าเกษตรกรที่จะเข้ามาร่วมโครงการในอนาคตไม่ต้องห่วงเรื่องการตลาดนะครับ ถ้าเราไม่ได้เราสามารถแปรรูปได้นะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
แปลแล้วมันกินได้หลากหลาย